สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกล้อง IP Cam 360 นะคะ อันนี้คือเป็นรูปภาพ เป็นภาพรีวิวจากในแอปเลย อันนี้ก็คือปรับมุมมองตรงนี้นะคะ มุมขวาล่าง ตรงนี้ก็จะปรับเป็น HD จะเป็น SD ได้ค่ะ แล้วก็สามารถซูมในนี้ได้เลย จะเห็นว่าตัวเดียวเนี่ยติดได้เห็นเลย ไม่ต้องซื้อหลายตัวติดเลยนะคะ อันนี้คือตัวเดียวคือเอาอยู่เลย จะเป็นแบบนี้ มุมมองกล้องก็จะเป็น 360 นะคะ จะเป็น 360 องศา แล้วก็สามารถปรับมุมเป็น 180 องศาค่ะ ก็จะเห็นได้ทั่วเลย จะเห็นเป็นมุมแนวนอนนะคะ จะเห็นได้ทั่วเลยแบบนี้ อันนี้เป็นภาพจากที่ร้านเรานะคะ ก็จะเห็นได้หลายมุมมอง จะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านล่างที่มันเป็นเรียลไทม์นะคะ สามารถย้อนหลังได้ในแอปเลย หรือว่าจะเป็นระบบเสียงสองทางอะค่ะ สามารถพูดผ่านมือถือออกกล้องได้เลย จะเป็นแบบนี้ หรือว่าจะวิดีโออัดบันทึกตรงนั้นได้เลยค่ะ บันทึกในณเวลานั้นได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ